จะขับคนเขาออกจากพรรคไหนละหลักฐานไหนเอาหลักฐานมาดูหน่อยซิหลักฐานอยู่ตรงไหนเขาทำผิดจริงหรือเปล่าหลักฐานประเด็นนี้ทนายแจมอยากอธิบายประเด็นนี้หรือทำความเข้าใจกับสังคมว่ายังไงบ้างฮะ
อืมอืม อืม ใช่ ดี
ในแง่ของอาจจะเป็นความเข้าใจที่ยังไม่เท่ากันอะไรก็แล้วแต่ประเด็นเวลามีการขับออกจากพรรคเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ถามหาหลักฐาน
เออ
อืมใช่
ว่า จะขับคนเขาออกจากพรรคไหนละหลักฐานไหนเอาหลักฐานมาดูหน่อยซิหลักฐานอยู่ตรงไหนเขาทำผิดจริงหรือเปล่าหลักฐาน
อืมอืมอืม อืม
ประเด็นเรื่องหลักฐานหรือการนำหลักฐานของผู้เสียหายหรือผู้ร้องมาให้ดูหน่อยเนี่ยประเด็นนี้ทนายแจมอยากอธิบายประเด็นนี้หรือทำความเข้าใจกับสังคมว่ายังไงบ้างฮะ
อืม ใช่ ดีเลยค่ะดีเลยค่ะดีเลยค่ะที่ถามคำถามนี้เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะอธิบายเหมือนกันเพราะว่าแจมเองเนี่ยพอตั้งแต่ถูกตั้งเป็นคณะกรรมการวินัยใน
ครับ ครับ
part ของเรื่อง sexual harassment เนี่ยแจมก็ได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้หลายคนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการจัดการการสอบสวนการเก็บข้อมูลเพราะว่าโดยปกติคดี
ครับ
sexual harassment เนี่ยจะค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับ privacy
ครับ
มากๆพวกข้อเท็จจริงแล้วก็อะไรต่างๆที่เขาไม่สะดวกใจที่จะเปิดเผยเนี่ยเราก็จะไม่เปิดเผยเลย
ครับ
เพราะว่าบางอย่างเขาก็ไม่ได้กล้าที่จะให้ทั้งหมดหรือว่าจะให้กรรมการวินัยทั้งหมดอย่างตัวแจมเองเนี่ยที่แจมค่อนข้างจะเอมพัตตีกับทั้งสองเคสมากเพราะว่าแจมเป็นคนเข้าไปขอดูหลักฐานด้วยตัวเอง
ครับ
อย่างแจม
อืม
ก็จะเอาว่าคงจะมีคำถามเหมือนกันแหละว่าเอ้ยก็แคปแชทมาใช่ไหมแล้วแบบมันอาจจะแบบปลอมแปลงก็ได้นั่นนี่อะไรเงี้ยแจมก็มีการได้ไปขอดูไลน์จริงๆเลย
ครับ
ว่ามันมีไลน์จริงๆไลน์เขาไม่ได้ลบเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นได้เห็นข้อมูลทั้งหมดซึ่งก็เป็นพยานหลักฐานที่ค่อนข้างสำคัญที่ทำให้เห็น ถึงความผิดปกติของตัวสสเราอะเนาะที่ว่ามันแบบอาจจะแบบไม่ได้ตรงกับที่เขาให้การกับเราอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้อยู่แล้วค่ะพี่ธรเพราะว่า
ครับ
อืม
มัน คือมองในมุมของผู้เสียหายอ่ะเขาไม่ได้ต้องการให้เรื่องราวทั้งหมดมาเปลือยต่อสาธารณะขนาดนั้น
อืม
ครับ
อืมอืม
เนาะ คือทั้งสองเคสต้องบอกว่าเป็นเคสที่เราสอบสวนกันค่อนข้างใช้เวลาด้วยซ้ำที่สังคมถามทำไมมันนานเพราะว่าเรามีการสอบเนี่ยมีการเรียกผู้ถูกร้องเนี่ยมาชี้แจง2ครั้งนะคะ
อืม
อืม
ครับ
จากปกติอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวนี่คือแบบเราให้ทั้งสองคน2ครั้งคือเต็มที่
อืม
ครับ
จริงๆบอกได้มาตรฐานมาก็ให้เขาชี้แจงซึ่งเขาก็ชี้แจงได้ในส่วนของเขานั่นแหละก็ตามที่เขาพยายามจะชี้แจงผ่านสาธารณะด้วยเนาะซึ่งของเราเองเนี่ยมันมีหลักฐานส่วนอื่นๆอีก
อืม
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่สำคัญน่ะในกระบวนการสอบสวนก็คือ
อืม
การที่เขา ไม่ได้แบบรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดอะค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันนี้น่ากลัวที่สุดเลย
อืม อืมอืมอืม
ครับ
น่ากลัวที่สุดเลยการที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ผิด
ครับ
แล้วหรือมีการพยายามที่จะโทษเหยื่อ victim blaming ตลอดเวลา
อืม
ยังคิดว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีวิธีการในการลงโทษทางวินัยที่มันอาจจะคนอื่นจะมองว่ามันร้ายแรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ก็มองว่ามันก็เป็นไปตามสิ่งที่เราได้สอบสวนกัน
อืม อืม